รีดิเกิลนาต h ล่ามาน e ตาล่ r เจนน่านาตาล่ารีดิเก r a รีนต่นตวันนี้นะเรากลับมารีแอคคุณเจนนี่คลิปอีกแล้วจ้าต้องมาดูเพอร์ฟอร์แมนแนลเนาะชอบมากจากที่เห็นท่าในเอแล้วรู้สึกว่ามันเบบเหยี่ยวเยี่ยวมันคันอ่ะอยากเห็นท่าเต็มๆทั้งเพลงและว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันเออเราไปดูคลิปแรกกันเลยซึ่งเขาไปเอ็มเขาดาวเก็าเฉี่วแคทีในรายการเพงเกาหลีรู้สึกดีใจ สวยวะ่ะถ้าดูเอมวีอีกหลายรอบมากเพราะชอบหลายรูปฮะใหญ่มากฮะนี่คือเอ็มโขดาวเหรอใหญ่มากเขาขำแบกโซโล่ในรอบหกหรืปีนะจ๊ะไม่จริง มาหนุ่มเวอร์เบอร์มีรถเนี่ยสวยมากอ่ะชอบทิ่นี่มากโหดูแฟชั่นดิคุณต้องพาวเลิศอ่ะออดิดาส้นสูงอ่ะดูอินเนอร์จิตอน ว้าว,าวาไม่ได้เห็นวงงานไหมโอ้สวยมากช่ำอ่ะอช้ำ She just touched down in L. A. Pretty girls don't do drugs. Been will be depending on the day. Oh. Oh. Pretty girls in a defense, and I'm the defender. Never let it catch no straight. This that pretty girl, she's that stun. Not make you wanna swing both ways. She's me with oh. the oh. drama. Take your like hummus. My plus up pajamas. Stripped from the coal plunge. Daytime ladies on oh. my oh. hand Please sick, just a bit for the night.

โอ้โหสวยมากคนอะไรเนี่ยไปจริงมากอะจริงว้าเลิศที่ตุดโอ้ยยี่ปัญเขียวอุย้ยเลิศ แฟนชานด้วยอ่ะโอ้ยหน้าดีโคตรจริงถูก,ถ,กถูกมากน่ารักอะดิน่ารักเลยอ่ะฉัน <laughs> ชอบสีนหน้าเขาเวลาเพอฟอร์มอะมันดูแล้วมัน,นแบบเห็นแวแวตาสีหน้ามันดูแบบป็นดีว่าม,มันดูแบบ โปรเฟชชั่นอลเาทกันแบบนี้อะไรแบบนี้แบบดูไม่ได้มีความประหม่าไม่มีความอะไรอยู่เลยอะ่ะมันเป็นการแสดงศีหนาแล้วการเต้นที่แบบมั่นใจในทุกทุกการเยับ่ตัวแล้วร้องเพลงดังฮะจริงครบเครื่องเนาะเป็นคนที่แบบครบเครื่องจริงเก่งมากอะ่ะอย่างที่ชมไปคือศิีนาอะไรคือดีมากแล้วแบบทั้งแรปทั้งร้องก็คือแบบไม่ตกเลยอยากคุณพี่แล้วก็ต้องยินดีกับเจนนี่ด้วยที่เขาไปได้เฟิร์ตวินที่รายการนี้ปะก็คือออกนี่ปุ๊บมาเฟิร์วินเลยเออได้ถ้วยแล้วดีใจ ล<ท>เลิศถูกทำถึงแล้วเพลงคือดีจริงคือสมกับการรอคอยจริงเดี๋ยวเราไปดูอีกแกเขาไปออกรายการของแบบฝรั่งเขาก็ไม่ทิง้งเกาหลีอีกเาก็มาอินเตอร์เขาต้องไม่ทิ้งแกอ,อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะกับจิมมีเ่เคมมาร์ไรฟ์เพอร์เฟมันนี่อันนี้ขึ้นในเอ็มวีกระจกหูชุด

ไม่มีเท่านี้จืดมีโคตรเลิศอะ่ะเท่านี้เลิศจริงมาดูท่าดีโหโอโหตายเหอะโอ้ต้องมาหลังสุดจริงจอะ่ะชอบชอนซ่อมมากแบ่ไอแดิต้าเออเออ,อชื้นคลิปนี้คตรมีไขควงที่ก้องเก่ง อเอาให้เมาอ่ะโอ้โหมากเลยนี่นี้็แบบโอโอามาก้ชอบสีหน,น้ามากอันนี้คือแบบ ฝรั่งอินเตอร์ฟอร์คือก็ทขามัานใหญ่จะนี่โคตรเก่งเจนนี่เก่งจริงชอบอเจนนี่มากเลยอเออเปอร์ฟอร์แมนที่ถึงมากเลยนะคือชอบตอนโซโล่นี่ก็คือชอบเพอร์ฟอร์แมนโซโลโซโล่เหมือนกันใช่ปะ่ะเพราะว่าเพลงนี้แบบขั้นกว่าขึ้นไปอีกอ่ะอเป็นเจนนี่วิชันที่โตไปอีกขั้นหนึ่งแซ่บไปอีแซบหนึ่งขึ้นแล้วสีหน้าสีตาอย่างที่บอกไปอะโปรเฟชชั่นอลดีว่าตัวแม่เขาทำกันแบบเนี้ยถูกแซ่บขึ้นไปเองมากขึ้นเอาจริงนั่งดูแบงก์ฮิงมาสามคนวันนี้เนี่ย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเพงถึงแบบดังไดขนาดนี้น่าออกไหมคือแต่ละคนแบบสุดมากในทางของตัวเองอะแล้วพอมาอยู่รวมกันกลมกลม่อมคือขอบอวยเลยคือชาตินี้เกิดมาไม่เสียชาติเกิดล้วที่เกิดมาได้เป็นอ e ีบิงอะคือติ่งบางทีต้องมันสะใจอะคุณพี่เออแล้วถ้ามีแม่จี้มาอีกคนนะคือสี่คนนี้คือแบบโหดมากจริงๆอะคือแต่ละไตเตอร์ชัดมากอะคุณฟังไหพ่อมาโซโล่แล้วแบบไม่เหมือนกันเลยเนาะจริงอืมทำถึงทุกคนเลยอะ่ะ เดี๋ยวไปดูคิปสุดท้ายที่เป็นแบบเวอร์ชันซ้อมกันบ้างเออแล้วจะได้เห็นแบบภาพรวมเต็มๆมากขึ้นชุดซ้อมยังเอบาถ้าเปิดดูดิ ันชอบา้าคทำเพลงเนี่ยนะดูเลยเแต่นี่คือดูอย่างทีงโตเล็กมากเลยนะแต่เต้นลแล้วแบบใหญ่อะ่ะโอ้ดูหน้าดิว้าว

โอ้ยดื้อสุดสุดเออคนอินเดียถสิต้องหาเพื่อนปะพอดีถ้าเดินนี่เออถูกเออเออใสจริงโอ่ะ อิ่มมากกว่านี้คือหัวหมุนเบาเบาวงอวงอยู่นั่นเป็นท่าที่คือแล้วชี้คัวแล้วแบบล็อกครแล้วก็ล็อกอย่างเงี้ยดูแล้วแบบว่าเรบเครื่องไงคุณพี่เออคือแบบเฮชแบบแซบเลยต้องให้จริงๆขาไม่ได้จะออกเพลงใหม่เออเลยคืออยากดูอีกและอยากแบบเพลทอัรบั้มใหมเนะแบบแบบเต้นเต้นแบบ เยอะๆทุกอันเลยนี่กาอย่าชีต้องปล่อยไปอีกเออชีกำลังแบบสนุกสนานกับการแบบทำเพลงความใจ่ความเป็นตัวเองอะไรลงไปใดๆก็คือกับอะไรคนดูอย่างเราสุดๆที่แบบได้มารับชมอะไรแบบนี้คือดีใจมากแล้วก็จะมารอติดตามเพลงต่อไปของคุณเจนนี่ว่าจะมาเมื่อไหร่อาจจะมาแบบเซอร์ไพรส์อีกก็ได้ทูงงนี้ชอบแบบแบบฟ้าผ่าชอบอยู่แบบปุ๊บปล่อยอะไรอย่างนี้คอมมิ่งซูที่ไม่ได้แปลว่าแบบวายจีคอมิ่งซูไม่แปลว่าทำเป็นจริงไม่ไปถามมาเก็บกด ตอนอยู่ในวายเมื่อก่อนมันคำนิยมสุนนานเดี๋ยวนี้ก็คำนิห้สุญปุกลงถูกคือเก็บกดเมื่อก่อนอยากจะปล่อยอยากจะปล่อยละไ่กูคำแม็กซ์ทีปีหนึ่งได้แค่คังเดียวไม่ปีหนึ่งบางปีไม่มีไปทำงานกันหกปีเรื่องนี้ใครผิดสมการนี้น่าจะเดาจะไม่ยากจะขึ้นต้นด้วยตัววายตรงไทยด้วยตัวจีอ๋อุ๊บโอ้โหแต่ละคนจับงานชํำอัดอัน นั on, us, back, ่นแหละล้วก็ถึงเวลาของเราแล้วทุกคนก็เดี๋ยวรอปีหน้าเลยว่าจะมีอะไรมาให้รับชมอีกลองถึงคัมแบ็กเวิร์ทัวร์ใดๆก็อาจจะมาที่ประเทศไทยอีกหรือเปล่าก็ต้องมาอยู่แล้วนะแกแล้วก็ต้องไปอย่างแน่นอนถูกไหมโอ้โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตามเนาะก็มีอะไรก็สามารถพูดคุยมามอยด้านล่างได้เลย้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์นี่สคัญอย่าลืมกดชุดแตงกระดิ่งกิ้งกิ้งเรื่องสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายพริตี้ิสตสาวเวช แอ้ามปั๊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 มมนมากมันสองพนยี่สิบเอ็ดนันะสองพันยี่สิบยี่สิบเดีอัลบั้มสี่ปีแล้วเหมือนเหมือนเพลงใหม่แต่เป็นสี่ปีแล้วถูกเป็นบัมก่อนล่าสุดอ่ะปีหน้าเข m แบ a บัมเต็มปะนี่อยากดูแปดเพลงดีทัสิ